ครับผมบอลฮาเลมคัสตอมครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่อง kick start ของ จี พี เอ็กซ์ Legend นะครับ ที่ผมเคยทำไปในคลิปก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ เมื่อประมาณ สอง ปีนี้ สองปีที่แล้ว ตอนนี้มันก็ ครบ สอง ปีพอดี ผมเลยจะมาพูดเรื่องนี้ซ้ำอีกหนึ่งครั้งว่าทำไมผมถึงเลิกทำโปรเจกต์นี้ ผมใช้เวลาทำนานเท่าไหร่ ผมทำไปทำไม และจะกลับมาทำอีกไหม เริ่มคำถามที่หนึ่งเลยครับ ว่าทำไมผมถึงพับโปรเจกต์นี้ หลักๆเลยอ่ะเรื่องเงินครับ เงินทุนไม่พอที่จะทำมัน แล้วก็สอง ชุดที่ผมสร้างขึ้นมามันยังไม่ได้มาตรฐาน มันยังไม่ดีพอ ซึ่งจุดที่มันไม่ดีพอเนี่ย มันจะเป็นตัวเฟืองมันครับที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ สั่งทำขึ้นมาใหม่ เพื่อขนาดและความพอดีของมัน เนี่ยแหละครับปัญหาหลักคือความแข็งไม่พอ ความแข็งระหว่างเฟืองที่สร้างใหม่กับเฟืองของเฟืองโรงงานอยู่แล้วที่อยู่ในชุดเกียร์เนี่ย ความแข็งไม่เท่ากันครับทำให้เฟืองตัวที่ผมทำมาใหม่เนี่ยมันแตก โอกาสแตกมันเยอะมากครับ ผมก็เลยจำเป็นต้อง ยุบโปรเจกต์นี้ไปสักพักครับ เพื่อ หาเงินทุนเพิ่ม แล้วก็ มาคำถามที่สองเลยครับ ว่าใช้ระยะในการทำงานเท่าไหร่ ระยะในการคิดค้นตัวนี้ผมใช้คิดค้นอยู่ประมาณหกเดือนครับ หาตำแหน่ง หาแกน ลักษณะแกน แล้วก็ลักษณะเฟือง ผมใช้เวลาคิดค้นตรงนี้ประมาณหกเดือน แล้วก็ลงมือทำอีกหกเดือนครับ ในนี้ในการลงมือทำหกเดือนผมคือการลองผิดลองถูกครับ เราก็ หาเฟืองทุกตัวที่เราพอจะหาได้ จำนวนฟันที่มันพอดี สร้างเฟืองให้มันพอดีที่สุด คำนวณระยะทุกจุด ลองผิดลองถูก ผมผ่าเครื่อง จี พี เอ็กซ์ มา น่าจะประมาณสิบรอบได้ครับ เพื่อเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนเฟืองตัวเดียว เพื่อหาจุด จุดสมดุลของมันให้ได้ ว่ามันควรจะขนาดเท่าไหร่ เพราะเฟืองเกียร์เนี่ยเรารู้อยู่แล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนของมันได้ เราเลยต้องมาตั้งที่เฟืองสตาร์ทแทน ว่าเราเฟืองสตาร์ทตัวนี้เราจะใช้ขนาดเท่าไหร่จำนวนฟันเท่าไหร่ ความโตเท่าไหร่ และขนาดความกว้างเท่าไหร่ เพื่อให้มันลงตัวนะครับ สาม คำถามที่สามเลย ทำทำไม ผมต้องเท้าความก่อนว่าที่ผมทำเนี่ย เพราะว่า เมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วอ่ะ ก่อนที่ผมจะทำ kick start อ่ะ ผมได้เข้าสู่วงการโอตาคุครับ เข้าสู่วงการรถ chopper และรถ chopper เนี่ยส่วนมากจะเป็นสตาร์ทเท้ากันหมด ซึ่งผมขับ GPX อยู่แล้ว และผมก็ เริ่มหลงไหลใน chopper จนตัวผมเองเนี่ยอยากได้ kick start บ้าง อยาก กระโดดย่ำหล่อๆ เลยคิดค้นตัวนี้ขึ้นมา เพราะผมมองว่า ฝาแข้งไอ้ฝาคลัตช์ของตัว GPX อ่ะ มันจะมีเบ้าสำหรับใส่สตาร์ทเท้าอยู่ครับ แต่ทางโรงงานไม่ได้ทำออกมา ผมก็เลยได้คิดค้นได้ผ่าเครื่องออกดู ว่าจุดนี้มันจะใส่ยังไง มันจะใช้ตัวเตะขนาดไหน ใช้เฟืองขนาดไหน ใช้สปริงแบบไหน ใช้แกนแบบไหน เพื่อให้มันลงตัวที่สุด เพื่อ ความคลาสสิกของรถ เพื่อความเท่ของรถ เพื่อความสะดวกในการซ่อมรถ เพื่อการ service รถ นี่แหละครับ เป็นจุดนี้ทำให้ผมอยากทำสตาร์ทเท้าขึ้นมาเพื่อให้มัน service ง่าย ในสถานการณ์ที่แบตหมด เราไม่ต้องเข็นกระตุก เราสามารถใช้สตาร์ทเท้าได้เลย ประมาณนี้ครับ เป็นสาเหตุที่ผมสร้างสตาร์ทเท้าขึ้นมา คำถามที่สี่เลยจะกลับมาทำอีกไหม มีเร็วๆนี้แน่นอนครับที่ผมจะเปิดโปรเจกต์เปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอีกรอบ เขาเรียกว่าเคาะฝุ่นโปรเจกต์นี้อีกรอบ เพื่อให้มันกลับมาใช้ได้ ให้มันกลับมาดี กำลังหาเงินทุนเพื่อจะเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ผมสัญญาว่าจะทำให้มันสำเร็จได้ครับ มันต้องสำเร็จและ มันต้องสามารถใส่กับรถทั่วไปได้ ครับผมนี่แหละครับ เป็นสาเหตุที่ผมต้องมาอัดคลิปนี้ จะได้มาตอบคำถามทุกคนนะครับ ที่มาคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่จะกลับมาทำอีก ใช้เวลาทำใช้ระยะเวลาทำนานแค่ไหน แล้วก็ทำไปทำไมในเมื่อรถหกเกียร์มีแบบสตาร์ทมือมันดีอยู่แล้วมันสบายอยู่แล้ว แล้วก็ทำไมถึงพับโปรเจกต์ นี่แหละครับ ผมจะได้มาตอบคำถามทีเดียวเลยในคลิปนี้ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครมีคำถามอื่นๆ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ผมจะมาไล่ตอบอีกที อาจจะทำเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ หรือใครอยากดูรถทรงไหน อยากดู ทรง chopper ผมจะรีวิวให้ในคลิปถัดๆไปนะครับ หรือ ใครอยากจะดูการสร้างเฟรม การลงเครื่อง การวาง center ล้อ ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ในคลิปต่อๆไปรบกวน พี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับช่อง Harlem Custom ครับผมแล้วก็ ฝากร้านด้วยด้วยครับพอดีผมเพิ่งเปิดหน้าร้านใหม่ ชื่อร้าน Harlem Custom ครับอยู่สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบอยู่ตรงข้ามแยกสิบห้าครับ โอเคครับสวัสดีครับ